สส.ระพีพรรณ พงศ์เรืองรองนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ไปลงพื้นที่นะคะตาม ที่มีพื้นที่น้ำท่วมนะคะมีจังหวัดอยุธยานี่ล่าสุดนี่เราไปที่บางบัวทองก็ไปช่วยเหลือนะคะคนแก่และคนชราแล้วว่าเด็กๆนี่ออกมาจากหมู่บ้านชลดานะคะเราก็ไปเห็นปัญหาวันนี้ศูนย์ที่ศูนย์เนี่ยก็ต้องการความช่วยเหลือนะคะก็คือ 1 ด้านบริจาคนะคะเรื่องการบริจาคสิ่งของไม่ว่าเรื่องนมเรื่องข้าวสารหรือว่า ผ้า อ้อมอะค่ะแล้วก็ แพมเพิร์สสิ่งเหล่านี้แล้ว เราต้องการมากเลยนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาตรงนี้นะคะช่วยมาบริจาคหรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีตรงนี้ก็คือมาช่วยกันแพ็คของที่ศูนย์ศปภ.นะคะตรงนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้เราต้องการกำลังคนมากๆนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กับ ประชาชนที่มีความเดือดร้อนณตรงนี้นะคะวันนี้เราเองเราก็อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันนะคะร่วมแรงร่วมใจกันนะคะน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะของประชาชนคนไทยด้วยกันนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ